ก็มาเทียบโปรไฟล์กันดูครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกับหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบแปดปีกับยี่สิบหกปีแปดปีครับ
ไทยอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับชาลส์เพนวิกโอ้โห
โอ้ ย
ร่วงตามแข้งเลยครับ
โอ้ต้องนับแล้วครับ โอ้โหฉวยโอกาสได้รวดเร็วมากครับ สิบแสน
โอ้ยืนเซ็งเลยครับเพนวิกครับ
โอ้
เจอแต่หัววันครับ
แม่ เล็งแล้วครับทีนี้ครับสิบแสน วัยรุ่นวัวชนจากสงขลาครับ
โอ้เปิดฉากได้ดีโอ้โห
อุ้ย
แข่งกันนี่วาดไปวาดมาน่ากลัวครับ
อ่ะ แม่ชาลส์เพนวิกครับมาสไตล์ที่จะคล้องตีแล้วล่ะครับ
โอ้ระวังครับระวัง
โอ้ยแม่
แม่หมัดแรงจะเอาเจอหมัดขวาเลยครับแม่ถึงกับสุดครับ กรรมการยังไม่นับ
ยัง ยังเมาอยู่หรือเปล่าครับชาลส์เพนวิกครับ
โอ้แต่ใจแกถึงจริงๆครับดูครับเดินลุยควบใส่
โอ้นี่น่าจะฝึกเข่ามาอย่างดีแล้วครับ ยู เอฟ เอ Group อะครับ <laughs> กะจะเข้าไปคว้าตีครับ
ขยับไปเร็วๆ หวดล่าง โอ้โห
โอ้ ย
เสียงดังฟังชัดครับ อ้าวของมาตีได้ไหม บิดไม่ไปครับ เตะหลุด
เตะหลุด จับจับแม่ โอ
โอ้โห้
ย
แม่ทนอยู่ได้ยังไงครับเพนวิก
กระโดนก้านคอไปสามทีแล้วนะครับชาลส์เพนวิก
แม่ตอนนี้ครับถึงคราวจะเอาคืนนะครับ วงในมาแล้วครับอาวุธของเขาครับ
โอ้ดูขยมครับอืม
แม่ก็จะตีให้ได้เลยครับ กันไว้ครับรับไว้ก่อนครับสิบแสนดึงหลบครับแข้งขวามา แม่ทีไปที่หน้าขาครับ ต่อยไปยังไม่โดน อือหือ
นี่ครับขย่มตีเลยครับชาลส์เพนวิกครับ โอ้ใช้ได้เลยนะครับวงในนี่
โอ้โหหลุดไปนิดเดียว โอ้โห แต่หลุดทีไรนี่โดนลงโทษตลอดนะครับเพนวิก
อ้าวโอ้สิบแสนมาสาวก่อนเลยครับ
ดูแข้งซ้ายไป แม่เดินลุยแล้วครับเพนวิก
อ๋ออ่ะ
โน้มคอมา
ตีได้ไหม กอดแม่ยังตีไม่ได้ครับ
เริ่มจะดีขึ้นแล้วครับเพนวิกครับน่าจะสติคืนมาแล้วครับ
โอ
โอ้โหโช้ว์ลูกแข็งแรงครับลูกนี้
ย โอ้ดูแกดิ้นครับเพนวิกโอ้โห แหม เลือดนักสู้นี่เต็มเปี่ยมจริงครับ
แหมเขาพยายามลุกไล่เจ้าคืนครับเอาโดนอีกแล้ว
โอ้ ยโดนอีกอืม
แม่อย่าประมาทนะครับ เพนวิกครับ โอ้โหแล้วแกมาแรงๆทั้งนั้นเลยครับอาวุธของสิบแสน
โอ้โห ชาลส์เพนวิกนี่ก็โดนก็เดินนะครับ ไม่มียั่นอยู่แล้วครับ
สายเลือดนักสู้จิตใจนักสู้อยู่แล้วครับ
อ่ะ สิบแสนจะยังไงต่อครับ
โอ้ฮุกขวาแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายสวย
โอ้ย
ขยับตามไปโอ้โหฮุกขวาครับโดนเต็มๆเมาอีกแล้ว
อ้าว โอ้ย โอ้แต่ก็ยังมีสติพอที่จะเททิ้งได้ครับชาลส์เพนวิก
ขยับหลอกล่อโอ้เจอหมัดซ้ายครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรยังทนได้
อ้าว อ้าวยังเดินต่อครับเอ้าจ้วงครับ
โอ้โหตอนนี้เตะปลิวไปปลิวมาแล้วครับ โอ้รับอย่างเดียวครับรับแล้วก็เตะหลุด
โอ้โหโหนกแก้มด้านซ้ายครับใต้ตาซ้ายนี่โอ้โหปูดออกมาแล้วครับชาลส์เพนวิก
โอ้ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรเลยครับเพราะว่าโดนไปหลายขนาดเหลือเกิน แต่ใจยังสู้ครับยังเดินลุยเดินเข้าหา ขยับมาใกล้ๆมาซิมาซิ
เตะหลุดอีกอ้าวแม่ ก็ไม่โชคดีครับไม่โดนลงโทษครับ
เดินสายอาดอาดเข้ามา โอ้โหแข้งขวาครับเตะแรงเหลือเกินครับ จิ้มขวา
โอ้โหแก ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับชาลส์เพนวิก เป็นร้อยจริงๆครับชาลส์เพนวิกครับอ้าวสิบแสนเดินบ้างครับ บัตรหนึ่งสอง อือแต่ละลูกนี่ เอา
โอ้ก็ต่อยลำตัวเป็นหลักแล้วครับสิบแสนทั้งไปหน้าลำตัวโดนสวนครับ
เอา เอาแม่ <laughs> ชาวเพนวิกครับบอกเรียนเข่ามาขอเข่าหน่อยครับ
โอ้โหเตะขวาครับเตะแรงเตะมันจริงๆครับสิบแสน วงในอ้าวมีศอกครับแม่ต้องระวังศอกของเพนวิกด้วยครับ ตอนนี้เอาทุกลูกเอาทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะอะไร ขยับเข้าไป อืมรัดรัด
อื
โอ้โหแกก็ขยันครับ
มเอาตีได้นะครับ ชาร์ลส์เพนวิกตีได้ครับโอ้โห วงในถือว่าทำได้ดีครับ
มาแล้วครับของชอบครับเข่าครับเพนวิก
โอ้
แต่ต้องฝ่าดงแข้งเข้าไปครับ
ล็อกล็อกได้ไหมแหมพยายามจะคว้าสิบแสนไม่เล่นด้วยครับผลักกระเด็นเลยครับ ชาวจะแกจะคว้าตีอย่างเดียวเลยโอ้โห
แต่เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเลยครับ ขอคว้าหน่อยขอกอดหน่อย
แต่สิบแสนบอกไม่เอาครับไม่อยากกอดด้วยครับ นี่ครับ อ่ะ เดินเข้ามาอืมโดนถีบกระเด็นออกไปอีกครับ
อ่ะเตะหลุดครับ เข้ามา
มานี่แหละครับกอดได้แล้วครับ ฟันศอกครับฟันศอกครับโอ้โห โหเพนวิกทำทุกวิถีทางจริงครับ
อ้าวแม่เสียจังหวะโอ้โหยังสาดนะครับแข้งขวา
อ่ะจับ ต
ตี
ี โอ้ วงในนี่สู้ได้เลยครับ
แม่แกตีแรงตีมันจริงๆครับชาลส์เพนวิก
โอ้ดูทื่อๆอย่างเงี้ยครับอ้าวหักล้มไปอีกเอา
อ่ะค่อยๆลุกขึ้นมา โอ้โหเตะเข้าหน้า
เป้าหมายกันนี่อยู่ที่คลองสิบแสนนั่นแหละครับ
ช่วงท้ายปลายยกครับ แม่สิบแสนเองก็เตะจนเมื่อยเตะจนเหนื่อยเลยแหละครับ โอ้หวดเข้าไป ง้างมาแต่ไกลครับ โอ้ถึงตัวแล้วครับถึงตัวแกก็ตีไปเรื่อยเลยครับเพนวิก
อ่ะช่วงท้ายปลายยกครับสิบแสน แหม
หวดอีกแล้ว มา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 หวดอีก
นี่ครับ
โอ้
ยอม
Red
แล้วก็เป็นสิบแสนนพเดชยิมครับแหม